สวัสดี เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยคลิปหนึ่ง อ่าก็เลาะ เลาะสวนยางพี่น้องให้ดู เป็นตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่างแรงบันดาลใจ สำหรับไอ้ ใครที่กำลัง จะเฮ็ด เกษตร ก็อีกหนึ่งทางเลือกเนาะอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับไอ้สวนยางพารา ก็อย่างที่ผมได้ บอกไว้นั่นแหละพี่น้องหลายๆคลิป ทำเกษตรมันต้องมันต้องมีรายได้ แล้วก็ พยายามพี่น้องพยายามทำทั้ง เกษตรที่ กินเองเกษตรไว้กินเองแล้วก็ เกษตรที่มีรายได้ ควบคู่กันไปพี่น้อง แต่ที่สำคัญนี่ก็คือ การทำเกษตรที่มีรายได้เนี่ย มันมันสิได้เปรียบพี่น้อง มันจะได้เปรียบไอ้คนที่ ทำเกษตรแค่พอกิน คือ การทำเกษตรไว้แค่พอกินน่ะก็คือ เขาเรียกว่าเน้นเน้นไปในในเรื่องอาหารพี่น้องเน้นในเรื่องอาหาร แต่ทีเนี้ยมัน ไอ้ในในชีวิตจริงเนี่ยพี่น้องมันมันในชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะ อาจจะใช้อาจจะใช้ไม่ค่อยได้พี่น้องอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ เออก็เพราะว่าก็มี หลายๆคนเนาะหลายคนก็ ตั้งใจว่าจะ ปลูกพืช ชนิดนั้นชนิดนี้ ปลูกไว้กินเองไม่ต้องขายอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อพูดผิดเนาะ <laughs> เออปลูกไว้กินเองไม่ต้องซื้อเขาอะไรอย่างนั้น ก็คือคิดว่าคิดว่า คิดว่าการทำเกษตรให้มีแหล่งอาหารน่ะคิดว่า คือจะจะได้ไม่ต้องซื้อเขาอืม คือความคิดน่ะมันได้พี่น้อง ความคิดน่ะมันได้ที่บอกว่าทำเกษตรปลูกของไว้กินเอง แล้วแล้วจะไม่ไม่ซื้อของคนอื่นเขาเนี่ย ความคิดน่ะมันคิดได้พี่น้องแต่ว่า ในชีวิตจริงพี่น้องในชีวิตจริงน่ะ เออมันมันต้องมันต้องใช้จ่ายพี่น้องมันต้องใช้จ่าย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า เฮ็ดเกษตร ใครที่จะยึดเกษตรใครที่จะอยู่กับธรรมชาติเนี่ย พยายามพี่น้องพยายาม พยายามทำให้มันให้มันมีรายได้ ให้ให้มันมากกว่าทำกินพี่น้อง เออเฮ็ดไว้คือทำไว้ คือก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้มีเงินมีเงินนี่ สามารถที่จะซื้ออาหารกินได้พี่น้อง เออแต่ถ้าแต่ถ้ามีอาหารเนี่ยบางทีเนี่ย เราจะเอาไปแลกเป็นเงินมันมันยังยากเลยเด้พี่น้องเออแต่ถ้ามีเงินเนี่ยสามารถเอาไปแลกอาหารได้ทุกอย่างเออเห็นบ่เพราะฉะนั้นมันคือคนที่ทำเกษตร ไอ้ที่มีรายได้เนี่ยมันจึงได้เปรียบ คนที่ทำเกษตรแบบแบบไว้กินเอง เพราะนั้นนี่ ก็ สำหรับบ้านนอกเฮาพี่น้องสำหรับบ้านนอกเราเนี่ย สวนยางเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องเออเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เออมันคือว่าง่ายๆคือ ปลูกไปเหอะพี่น้องปลูกไปเหอะยางพาราน่ะถ้ามีพื้นที่น่ะ เออปลูกไปเหอะไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียดายว่าโอ๊ยโอ้มันใช้เวลานานเออตั้งเจ็ดปีแปดปีนู่นถึงถึงถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เออมันไม่เหมือนปลูกพืชอย่างอื่นเออปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ยมัน ไอ้แค่ ปีหนึ่งเออสองปีหรือไม่ก็หกเดือนเจ็ดเดือนมันก็ได้กินแล้วเพิ่นว่าเออมันก็ได้กินได้ขายแล้วเพิ่นว่า เออแต่เราเราเราอย่าลืมเด้พี่น้องเราอย่าลืมเด้ เออว่าเราเนี่ยเออ ยิ่งหลายปีขึ้นเนี่ยเรายิ่งอายุเยอะขึ้นพี่น้อง เออเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเออพออายุเยอะขึ้นเนี่ย เรี่ยวแรงพี่น้องเรี่ยวแรงของเราก็ยิ่งจะน้อยลงเออสายตาก็ฝ้าฟางเออเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่า เกษตร ต้อง ทำเกษตรผสมผสานควบคู่ไปกับ ไอ้เกษตรที่มันมีรายได้ เออเพราะว่าหยังเพราะว่าอย่างสมมุติว่าถ้าคุณไปไปยึดแต่ไปไปทำแต่เกษตรผสมผสานไปทำแต่เกษตรไว้กินเองผมถามว่าถ้าคุณอายุหกสิบแล้วน่ะเออคุณสิไปตากแดดบ่เออเจ้าสิไปตากแดดงกงกเออไปถอนหญ้าไปตัดหญ้าไปปลูกผักบ่ มันเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องเออถ้าไปตากแดดปุ๊บให้คนแก่ไปตากแดดผมบอกผมกล้าพูดเลยว่าเป็นลมเออตายคาแดดนั่นแหละพี่น้องเออเพราะนั้นน่ะ เกษตรพี่น้องสวนยางเนี่ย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 อันนี้ เห็นบ่คือถ้าเราทำควบคู่ไปเนี่ยเออช่วงที่ช่วงที่เรามีแรงช่วงที่เรามีแรงกะเออเราก็อาจจะ กรีดเอง เออแม่นบ่ล่ะแต่ในเมื่อถ้าเราอายุเยอะขึ้นแบบเนี้ย เฮาก็ให้ให้คนอื่นเขากรีดว่าง่ายๆคือให้ ให้เกษตรมันมันเดินต่อไปได้อีกพี่น้อง เออเพราะว่าสวนยางมันเป็นพืชระยะยาวพี่น้องเออมันมันสามารถเขาเรียกว่าคือเราไม่ทำนะเราก็ให้คนอื่นทำรับจ้างได้พี่น้องเออสำหรับสวนยางนะเออแต่ถ้าเป็นเกษตรอย่างอื่นนะ เอออย่างเกษตรไอ้ผสมผสานปลูกอันนั้นปลูกอันนี้น่ะผมถามว่าถ้าถ้าคุณไม่มีแรงแล้วน่ะเออคุณสิไปจ้างเขาเฮ็ดน่ะ มันสิมันสิบ่หมดแต่เงินบ่พี่น้อง <laughs> ต้องต้องมองจุดนี้พี่น้องต้องมองจุดนี้ด้วยเออมัน คือเกษตรระยะสั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ คนที่มีแรงคนที่ยังอายุไม่เยอะพี่น้อง เออแต่ถ้า เกษตรระยะยาวเกษตรทำเงินเนี่ย เออมันมันมันจะเหมาะกับเขาเรียกว่า คนที่ ไอ้ เผื่ออนาคตนะพี่น้องเผื่ออนาคตเออไม่ใช่ว่าเราอายุหกสิบแล้วเราก็จะตายมันก็บ่แม่นเนาะเออบางคนเนี่ยเจ็ดสิบอืมแปดสิบพู้นก็ยังบ่ทันได้ตายเพราะนั้นน่ะช่วงระหว่างหกสิบถึงแปดสิบเนี่ย เฮาสิกินหยังพี่น้องเออเราจะกินอะไรเออเราจะหาเงินจากไหนเออเราสิเฮาสิไปปลูกผักขายบ่เออหรือว่าเฮาสิไปหาไอ้ ไอ้เก็บอิหยังนะ เก็บมะพร้าวบ่ เออ เก็บมะพร้าว เก็บพุทราบ่ เออ เก็บน้อยหน่าขายบ่ มันสิมีแฮงบ่สิน้อง มันสิมีแฮงบ่พี่น้อง เออ สิไปขับ ให้ขับซาเล้งขายเหมือนเดิม มันได้บ่พี่น้อง ถ้าคนอายุเยอะแล้วแก่แล้วนะ เห็นบ่ เออ เพราะนั้นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมถึงยกตัวอย่างให้พี่น้องได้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 ฉุกคิดพิจารณาดู เออ สวนยางพาราปลูกควบคู่กันไปพี่น้อง เออ ปลูกควบคู่กันไป เออ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย <coughs> เออ เมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย เออ เราไม่มีแรงแล้วเนี่ย เออ ให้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 ต้นยางนี่แหละ ให้ต้นยางนี่แหละมันมันทำเงินให้เราพี่น้อง ให้มันทำเงินให้เรา ให้มันหล่อเลี้ยงเราตอนแก่ แน่มันผมว่ามันมันมันน่าทำพี่น้อง มันน่าทำ เออ คืออันนี้ผมก็ทำอยู่พี่น้อง ผมก็ทำอยู่ แล้วก็แนะนำพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องนี่เอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เออ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เดี๋ยวนี้มันมียางสังเคราะห์ออกมาแล้วเพิ่นว่า ยางสังเคราะห์ที่ไอ้เขาเรียกว่าเอาจากอะไรนะไอ้ที่กลั่นจากไอ้ปิโตรเลียมน่ะเออกลั่นจากกากน้ำมันเพิ่นว่าเออเดี๋ยวราคายางมันก็ตกต่ำเพิ่นว่าเออคือ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอะไรก็ตามที่มันไม่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยเออมันแนวใดมันก็มันก็สู้ไอ้คุณภาพเออจากธรรมชาติไม่ได้พี่น้องเออถึงแม้ว่าคือจั่งคือจั่งเขาผลิตเขาสามารถทำยางสังเคราะห์จากปิโตรเลียมได้เนี่ยเออแต่มันก็ยังสู้ยางพาราที่มาจากต้นไม่ได้พี่น้องเออเพราะนั้นนะผมผมคือในในช่วงอายุของผมเนี่ยเออก่อนที่ผมจะตายเนี่ยเออก่อนที่ผมจะตายเนี่ยผมผมคิดว่าคือยางพาราเนี่ยมันมันมันสามารถที่จะไอ้มันสามารถที่จะไปต่อได้สบายสบายพี่น้องเออไปต่อได้สบายสบายเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเออคิดจะเออทำเกษตรคิดจะลงมือนะลองเอาลองเอาไอ้ยางพาราพี่น้องลองเอายางพารานี่ไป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 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องเออยางพาราเนี่ยปลูกกรีดเสร็จก็สามารถตัดขายไม้ได้พี่น้องสิบปียี่สิบปีเออมันก็ขายต้นได้เออและที่สำคัญคือมันมันดีกว่าดีกว่าที่เราจะไปปลูกไม้ไอ้เออปลูกไม้ที่ลงแก่นขายน่ะพี่น้องเออปลูกไม้ลงแก่นขายน่ะปลูกไม้ลงแก่นก็เออสิบห้าปียี่สิบปีนู่นแหละถึงสิได้ตัดต้นขายแม่นบ่ล่ะเออยางพาราเนี่ยมันก็สามารถตัดต้นขายได้พี่น้องเออแถมแถมในช่วงที่ก่อนที่จะตัดต้นเนี่ยเออเฮาก็สามารถทำเงินจากต้นยางได้เออทำเงินจากการขายน้ำยางได้เห็นบ่คือมันเป็นอะไรที่แบบ ผมว่าเพอร์เฟกต์นะ เพอร์เฟกต์ สำหรับไอ้การปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เออ การปลูกพืชที่สร้างรายได้เนี่ย เออ ลองเอาพิ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง เออ ไม่ต้องเชื่อผมแล้วกัน เออ ผมก็ได้แค่แนะแนวทางพี่น้อง เออ เพราะว่าผมก็ทำอยู่ เออ แล้วมาแล้วมันรายได้มันก็ดีพอสมควรนะ เออ แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็บ้านนอกเฮาก็ โอ้ ถ้าได้ยางสักประมาณสักแปดไร่เก้าไร่ขึ้นไป เอาสิบไร่ เอาขี้หมูขี้หมาสิบไร่ขึ้นไป โอ้ย เออ เงินเดือนหมื่นสองหมื่นนี่สบายพี่น้องสบาย เออ กินแบบสบาย เออ ถ้าไม่มีหนี้เนี่ยกินสบายเลยแหละ เออ อยู่แบบสบาย เออ ได้สวนยางสักสิบไร่นี่ โอ้ย เออ ผมบอกได้เลยว่าดีกว่าไอ้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพี่น้อง แน่เนาะ เออ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นทางเลือก อ่ะ โอเค